ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่อง YouTube หนุ่มนาออนทัวร์พาพี่น้องมาที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับมื้อนี้ มาเบิ่งมาบุรีรัมย์อีกแล้วครับมื้อนี้ว่าเป็นจังได หมู่บ้านสุภาพร ครับผม มาแล้วครับ มาบ้านอาจารย์สายฝนที่เก่าแล้วครับผม นี่กำลังสร้างหมู่บ้านใหม่ครับนี่กำลังขึ้นเฟส2อีก ครับ มาอีกเหมือนเดิมครับ เราชมหมู่บ้านกันนะครับแล้วเข้าไปในบ้าน ชมรอบๆบ้านอีกคน ครับหมู่บ้านสุภาพรครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นหมู่บ้านหนึ่งครับ เราไปชมต่อนะครับว่าเป็นยังไง ถึงมาถึงครับมื้อนี้ นี่ครับบ้านอาจารย์สายฝนครับ ชมในบ้านเบิ่งเตาย่างโอ้ยย่างปลาครับตอนนี้กำลังย่างปลา
กำลังดังไฟ
เอาปลามาจากขอนแก่นครับมาหลายเติบอยู่ครับมา5-6 โล ปลาใส่ล่างมาให้ได้แกะเบิ่งอยู่ อ๋อก็มีหมาวะ
อ้าว นี่ทายลงว่ามีแต่ไฟยังว่ามีหมาอยู่เนี่ยเป็นแนวอะไรเนี่ย
โอ้โหเตรียมอาหารพร้อมก็ได้กินย่างปลาต้องกินแนวอื่นกันครับอันดับแรกก็ได้หิว โอ้มีผัดมีแล้วนี่ไง เป็ดย่างคู่เมืองครับผมเรียนผ่านมาว่าคิดอยากอยู่ก็เลยได้กินนี่ดีเลยเนี่ยเสียบเบิ่งเดียวค่ำเนาะ โอ้ น้องไอติมครับตอนนี้ ถ้าขึ้นไปดูบนบ้านต่อนะครับ นั่งเฮ็ดน้องกินเยอะ ครับหน้าบ้านบรรยากาศดี
เอา
ในบ้าน โอ้น้องไอติมมาถึงบุรีรัมย์เลย โอ้น้องไอติมมาถึงบุรีรัมย์เลย น้องติมกำลังกินน้ำครก นะครับผม ห้องนอนห้องน้ำ ห้องนอนครับ นั่นน้องไอติม ห้องครัวด้านล่างเขาเบิ่งห้องครัวกำลังเฮ็ดหยังเนาะห้องครัวเนี่ย
คอยตัวไปเนี่ย
ครับว่าแม่ครัวกำลังตำบักหุ่งบ่
แล้วยูทูบ ซิมเด็กไม่ค่อยเซ็
หาปลาแดกกันเลย หา
แม่ครัวมาจากขอนแก่นครับ
ไปวงเดียว
หาปลาแดกกันไหม
อันนี้แกงบักอือบ่เนี่ยเอาไม้ใส่บักอือ
จับแล้ว หวานมะเขือใส่ก่อนแน่ก่อนอยากตำก่อนมาบอกเขือจ้ะ
มาบุรีรัมย์บักฮงเบิดครับบักฮงก็หลาย
เดี๋ยวให้เอาปลาร้าลงอีก
ตลาดบักฮงเต็มต้นโยน ฮงก็หลาย
ปลาร้าเออปลาร้ากุ้งลงไปนี่อะไรวะเนี่ยแต่ว่าเปรี้ยวบักนาวเหรอ
โอ้ปลาแดกแท้มาจากขอนแก่นบ่เนี่ย
มา
มาปลูกบักใหญ่เลย
ไปหา
เอาตอนมามักตอนมา
จัดไปจัดไป
เอาตอนใช้น้ำตัวยังแซ่บเนาะ
เอา ตามเดียวตัดออก
ปลาแดกมาจากขอนแก่นเลยเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวโอ้ยปลาแดกเอาอันนี้รสเอาอันนี้
เอ้ยตอนใส่น้ำสีกตอนพร้อม
ยางเขาบ่มีเตี๋ย
นั่นล่ะถังขยะอยู่รอยนี้เด้ถังขยะ
ยางไปถืออ้อยไฟ
ขยะขยะ ยางหยัง
น้อยไฟ
อยากโอยไฟ
เอากระดาษทิชชู่ชุบน้ำมันหมู
เตี๋ย
ไปเลย
ติดบ่
ปิด
บ่ได้กินแล้วท่านได้ดังอยู่
ครับสวนข้างบ้านเพิ่น มีหมดทุกอย่าง หญ้าเหี่ยวจังหน่อยเอาเครื่องตัดหญ้านำอยู่ครับเดี๋ยวตัดหญ้าพร้อมบัดนี้
ยูทูบเบอร์ไป
นี่นะครับรอบบ้านของท่านอาจารย์สายฝนเรา
ได้ไปได้ไป
ยัง
เดี๋ยวจะหาให้กระดาษนั่นละน้ำมันก็ได้
โอ้แผนกย่าง เอาฝนตกด้วยนี่แม่ โอ้ย่างปลาครับ
สูตรมาข้างในก็ได้กันอย่าง
ถ้าว่าเบิ่งปลา
ยูทูบเบอร์
เนี่ยครับปลานิ่นครับมาย่างพร้อมมาจากขอนแก่นเฮาพุ่นล่ะ อันตัวใหญ่ ครับย่างก็บ่สดปานใดก็สดจักหน่อยอยู่นั่นล่ะเนียนมาไกลเนาะ3 ชั่วโมงพุ่นล่ะ โอ้ชุดเสียเหลียงเพิ่นสิไปนครพนมตอนนี้เนาะไปนำแน่เด้อ ไปนางแพไปหมดเด้อมื้อนี้ ยกโควิดเขาให้ไปเที่ยว นะครับสวนรอบบ้านสวนยอมเพิ่นครับน่าอยู่ แล้วเบิ่งสวนแคคตัสเพิ่นบัดนี้ สวนแคคตัสอยู่หลังบ้าน ว่าใส่ลูกกลอนไว้ย่างใส่กุญแจไว้อย่างดีพุ่นเด้อมันธรรมดาเด้อนี่ กุญแจ เอาเปิดจังเดี๋ยว เปิดตัวเดี๋ยว นี่ครับสวนแคนตัดเพิ่น โอ้ยงวนดีขอเพิ่นไปอยู่ครับแคนตัดเพิ่นงามๆแคนตัดครับเดี๋ยวต้นงามๆ ต้นนี้งามๆครับเดี๋ยวต้นงามแคนตัดสนใจสั่งได้ครับเพิ่นขายทั้งเฟซทั้งไลน์เลยครับเนี่ยแคนตัด พัดนี่งามเลยครับ มีหลายพันธุ์หลายแบบครับ พันธุ์นี่ก็มี โอ้หลายพันธุ์ อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์หูกระต่ายเนาะครับ พันธุ์ได้เนี่ยไรให้พุ่น นี่แหละครับสวนแคนตัดเพิ่นเพาะขาย เป็นอาชีพแล้วด้านล่างก็มี อะไรไปเลยพุ่นครับพุ่นนี่ครับผม ครับผม แคนตัดเพิ่น
ไปน้ำกันก็
ไปไสไปไสไปน้ำเด้อ ไปน้ำ ไปหมดเด้อทั้งเนี่ย
แบบที่เรา
ไปที่จักรยานกันเถอะ
เขาคือว่านั่งเดินนี่โลด เอาเรียกศาสตร์แม่
เนาะสิบ่ดีก็สิ
เอามาเอาศาสตร์
เอา
นั่นสิ
ศาลหลวงปู่ทิศทาง
กูเจ้านั่งง่ายว่าสั่นสะดวก
ก็ใช่
ทำนั่นแล้วมันนองงานได้อีกเด้อน่ะ
ไม่เท่า
เอานั่ง
มานั่งเดินมาถึงหาทั้งโต๊ะ
เอา
ก็จะปวดขานั่นแหละ
เอาก็สิปวดนั่งตีสมาธิไหม
นั่งเหยียบ เออเฮ็ดยังไงอาณา
เอาลงมาเลย
ไอเตรียมเอาจักรยานออกมาเร็ว
จารย์ค่ะเอามา
เอาลงมาเพียก็ได้
ปูสาดเลยนี่เดินนี่โต้ไว้ซะละตัวนั้น
เออโตไปบ้างหมา
เดินเนี่ย
เออ
ยานออกมาว่างตกได้ลง
สร้างได้บ่
กูทั้งนี้ก็ได้
ขี่จักรยานเล่น
ลงตาลงเร็วน้องไอติมขี่ยานเล่นแล้วเอาจับนั่งเลยนั่งเลย
ตีสมาธิได้คักๆบัดนี้
เออเอาว่าที่เนี่ย
ตามไปขี่จักรยานเล่นแล้วนะ
ไอติมจะขี่จักรยานเล่นนะครับ
มาเลย
ยายเพชรทำธุระอยู่
เดี๋ยวไปกินข้าวแป๊บนึงไอ้ติ๊มมากินข้าวกับยายเพชรเร็ว
พูดแมว ดูไอ้แมวดูแมวทำอะไรน่ะ
กินไปไฟผมเนี่ย กินไปมันกินเผาป่าเขาเลยกินเผาป่า
โอ้วันนี้โคตรกับข้าวมาเลยครับกินข้าวได้บัดนี้
ตายอ่ะ
โอ้ป่า
เข่าวัน
กับข้าวหลาย
น้องแม่ลูกจังมาหนึ่งเขากินแค่เทียให้นี่
เออ
ตำส้มครับตำส้มพัดมี
คอยหุง
เราไปขี่จักรยานเล่นเถอะ
มันแดดร้อนอยู่ยายเพชรกินข้าวก่อนนะ
เออหนูไปแล้วนะ
เออไอติมเล่นแหละ
อาจารย์น้ำมันละจอดนั่นละไม่ยังจอดนั่นละ จอดรถ
เพราะว่ากระดาษ
เขาบอกว่า
มาลงมาผู้กวางวันนี้ลงมาวันนี้ผู้กวางลงมา
มันหลังทำหลังใหญ่เฮาก็ได้เราซื้อหลังใหม่
มาอยู่ไก่หลายแถวกันมาหาเจ้า
นี่มาจองเอาหลังไม้กำลังเฮ็ดอยู่นี่
เฮ้ยใจไปหา ผมจะเจ้าอยู่
กำลังเฮ็ดอยู่นี่จองเลย
ไม่ว่างเลย เนี่ยซื้อเครื่องดื่มมาให้กิน
มาลงมานั่งพี่เอารองเท้าก็นั่งรถ
นี่มากินผัดหมี่ก่อนเร็ว กินผัดหมี่ไหมเอาจานส่วน
ลุ ล่า
รถหนูก็จอดไว้นั่นแหละ โอเคไหม
จะลุมา
คิดถึงจังเลยอ่ะ
จะลุมา
จอดรถใหม่เหรอ เดี๋ยวรถหายเหรอปีนั่งเฝ้า
เนี่ยเดี๋ยวเอาขึ้นมาบนก็ได้ลงเอาขึ้นมาก็บนก็ได้
เอาขึ้นมาไหม เอาขึ้นมาเดี๋ยว
อย่าพาไปกินห้องเที่ยงมันสิอิ่มบ่ได้กินปลา
กินโลดกินก้อนกินก้อน
เอาลุกขึ้นมา
เดี๋ยวป้าฝนเอาขึ้นให้
ป้าผม ไม่เอาหนูจะไปขี่จักรยานเล่น
ต้องกินปลาเขาต้องกิน
มันร้อนอยู่เลยขี่ในบ้านได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ตอนเย็นค่อยไป
เออ ตอนเย็นค่อยไปได้ไหม
ตอนเย็นก็ไปกินข้าวกันก่อนเนาะ
ไปเลยมึงไปผู้เดียวเลย ดีนะกูบ่คบมึงอะนะช่วงนี้
เพราะฝนร้อนอ่ะ
เอาข้าวแม่
ตอนนี้เขาจะถ่าย
มันแดดร้อน
ว่ากุ้งตัว
กินปลา
ร้อนร้อน
บักใหญ่พุ่นล่ะ
มานี่ก็ปลาขึ้นมาแบบที่เนี่ย
มาทำปลาก่อนปลาตัวใหญ่ไหมดูสิทำยังไงปลา
ทีมห้องไปทีมห้อง
เอาในดาบลิ้นเบียร์แล้วแม่
ใส่ไฟเทียนอ่ะ
อืม
เอาเรากินบ่พอทีมงานข่อย
ดังไฟย่างปลาครับ
โอ้ยแล้วแน่ผมฟังเสียง
ทีมงานบ่ข่อยบ่กินเบียร์กินเบียร์
ที่
ยามันสิแล้วนี่
เย็นเย็นป่าเผาท่านได้ไปเท้า
อ๋อครับวันนี้กินเขากันเด้อเพิ่นได้กินหมดก้อนมื้อนี้ครับ
มามาไป
นี่เรียกว่าอะไร
คลิปนี้ขอจบให้นะครับมาบุรีรัมย์เท่านั้นละบ่อย่างดอก
เอาในดาบมาสายเจ้า
นั่งอยู่นั่งอยู่
มากินย่างปลาปลาเผากันนี่ กำลังย่างอยู่
มีเขาหนึ่งไม่ไหมเนี่ยเอา
นั่งต่ำสมห้องท้องไว้ก่อนนะครับเนี่ย
ข้าวลูกข้าว ข้าวจะมีไหมไหม อะไรนะ เอาสิคะ
ครับ
เอาเหรอ น้ำโค้ก
สวัสดีครับหนุ่มนาออนทัวร์ขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
เอาผัดหมี่ไหมลูก
นั่งทางไหนเถาเพี้ย
สวัสดีครับ